ยกมือไหว้ ไปแบบเรียบร้อยเรียบร้อย อนุโมทนาขอบคุณในความร่วมมือ ต่อแถวกันไปเรียงกระดาน เอาทีละแถวก่อนคุณโยมนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเมื่อหมดแถวหนึ่งค่อยเข้าไปอีกแถวหนึ่ง นั่งลงก่อน ไม่งั้นจะไม่เป็นระเบียบค่อยๆปล่อยทีละแถวนะคุณพ่อคณะกรรมการ เดินไปเรื่อยๆเอาทีละแถวไม่ต้องรีบ
ยืนเดินเลยครับยืนเดิน
วันนี้องค์ท่านเมตตา ให้คุณโยมได้สรงน้ำขออนุโมทนาบุญด้วยค่อยๆไปทีละแถวไม่ต้องรีบเป็นระเบียบเรียบร้อย แก้วน้ำสงแล้วขวดน้ำสงแล้วให้วางไว้ท้ายอาสงฆ์ไม่งั้นคนต่อไปจะไม่ได้สรงน้ำนอกเสาไว้ก่อน โยมบอกว่าพระพระยังต่ำได้หรอ ถอยออกไปก่อน เดี๋ยวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เอาชุดขาวนี้เสร็จก่อนหลังจากเสร็จแล้วค่อยเอาแถวนี้ลุกขึ้น ที่เหลือนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนยังไม่ปล่อยขอความอนุเคราะห์คุณโยมนั่งลงก่อนสักเล็กน้อยไม่ต้องรีบ วันนี้เราตื่นตั้งแต่ตีสามตีสี่แต่งตัวมาแล้วจะรีบกลับไปไหน เอาบุญกับองค์หลวงปู่ก่อนไม่ต้องรีบคุณโยมนั่งลงก่อน ขอความอนุเคราะห์นั่งลงให้เรียบร้อย การเข้าการเข้าสรงน้ำขององค์หลวงปู่คุณโยมให้เข้าแบบเป็นแถวหน้ากระดานเดี๋ยวอาตมาจะปล่อยเป็นทีละแถวทีละแถวเดินตามเจ้าหน้าที่อย่าแทรกเข้ามาในแถวนั้นให้ไปหนึ่งแถวแถวหน้ากระดานพอเรียนเชิญเดินเดี๋ยวจะกำกับเองใครแทรกเข้ามาขอความอนุเคราะห์เดี๋ยวให้สงทีหลัง บอกไว้เลยว่าใครสงทีหลังมีของดีแจกเยอะมากกว่า ใครรีบไปรีบกลับไม่ได้ของที่ระลึกในงานขององค์หลวงปู่นะคุณโยมไม่ต้องรีบ วันนี้เป็นระเบียบแล้ว ไหน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแทรกนะ
ใช่
ช่วยกันกลับช่วยกัน นี่เราแถวนี่เราไปก่อนนี่ อันนี้เราแถวไปก่อน โอ้วันนี้โยมมาเยอะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณโย ตลอดถึงคุณหลวงพ่ออินทวายสันตุสโกเป็นต้น เจ้าหน้าที่เราช่วยดูแลความเรียบร้อยด้วยช่วยช่วยกัน เอาทีละแถวทีละแถว ครับเอาทีละแถวไม่ต้องรีบคุณโยม อาตมาเข้าใจว่าต่างคนก็ต่างอยากรีบกลับแต่ตอนมาเนี่ยเราก็รีบมาแล้วขากลับเนี่ยขอนิมนต์ไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบ ค่อยๆไปเรื่อยๆไม่ คนมีบุญมากจะต้องอยู่ทีหลัง ทำความเข้าใจแบบนี้ก็แล้วกันวันนี้ที่พูดก็เพื่อว่าให้ญาติโยมเราได้เข้าสรงน้ำของหลวงปู่ด้วยกันทั้งหมดทุกคน ไปแบบ เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ต้องรีบ
ยืนเลยครับยืนเดินเดินเดินเลยครับเดินเลยจะได้เร็วนะครับเพื่อรักษาธาตุขันธ์ท่านด้วย ยืนเลยไม่ต้อง เดินเลยครับเดินเลย แบมือออกกว้างๆมันยังคอยบ่ตก
ตอนนี้ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วขออนุโมทนาบุญด้วย แล้วก็เน้นย้ำว่าไม่ต้องกราบองค์ท่านยกมือไหว้แล้วก็ไปเลย ต้องไปตัดด้านหลังไปด้วย ไปช่วยกัน